Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 แล้ว เดี๋ยวนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงาน แล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปิดสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการนะครับ ตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ก็ผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับกับผมชื่อ teerapun thongsakul ครับชื่อเล่นชื่อก๊อฟและปัจจุบันนี้อายุ 37 ปีประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel เหรอครับ เมื่อวันที่ 7 เดือนพฤศเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 แล้วก็วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 และวันนี้วันที่ 7 มิถุนายน 7 พฤศจิกายน ขออภัย 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ก็ผมก็ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติกิจกรรมเนื่องในงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพ พิธีสวดพระอภิธรรมศพพระสมุห์สุพัด ฐิตสำวโร อายุ 85 ปี พรรษา 65 อดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำล้อม ตำบลสวนดอก อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะครับ ณ วัดน้ำล้อม ตำบลสวนดอก อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ก็ผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชน ในการบันทึกภาพที่เก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์ ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วง smooth as silk ไปได้ด้วยดีนะ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็กับผมก็ต้องขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปกับผมก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel นะครับ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะครับ ผม teerapun thongsakul สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ครับลำดับต่อไป ท่านสาธุชน ครับลำดับต่อไป ท่านสาธุชน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสระเย
สาธุ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
กุศลธรรมา
อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิง
สมเย
กามาวจลังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนัสสหคตังญาณสัมปโยตัง ปรัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวาราสารัมมนังวาโพธาพา
รัมมนัง
วาธรรมารัมมนังวายังยังวาปนาราภตัสมิงสมัยเยภัสโสโหติอวิโกโหติเยวาปนาตัสมิงสมัยเยอัญเยปิอาธิปเตจะสมุปปันนา
อโลปิโน
ธรรมาอิเมธรรมากุศลา
ปัญจขัน
ธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโท
สังขารา
ขันโทวิญญาณขันโทตันทกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุบันนัง
อาจาตังวาปะหิตา
วาโหราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเก
วาตเต
กัจจังอวิสัญโยหิตวา อวิสังขิปิตวาอายังอุจจติรูปขันโธ
สังฆโห
อสังคโหสังคหิเตนะอสังคหิตังอสังคหิเตนะสังคหิตังสังคหิเตนะสัง
คหิตัง
อสังคหิเตนะอสังคหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตัง
วิปโย
เตนะสัมปโยตังอสังคหิตัง
ปัญญา
ติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติ วตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตปุปธรรมโม
อโภปธัมโม
ปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณา
ภาโพปุโต
สโนโคตระโพพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภา
มโน
นิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอรหาอรหัตตายปฏิปันโน
ปุคโล
ปลาปฏิสัจจิกาตังปรมาเตนาติอามันตายโย
ติกา
โถปรมาโถตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตังปรมาเตนาตินาเหวังวาตาเพ
อัตตา
นาหิเนสหังหันจิปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตัง
ปรมา
เตนะเตนะวัตเรวาตาเพโย
ติกาโต
ปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตังปรมาเตนาติมิชา
เกจิ
กุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยนาปนา
กุศลมูลา
สัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลา
เยวะ
ปนากุศลม เลนะ เอกมูลา สัพเพ เต ธัมมา กุสลา
รัญจะขันธารูป เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย
อัญญมัญ
ญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชา
ตปัจจโย
อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย
มัคคปัจจโย
สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ที่สองคุณจรัสผันสิทธิแก้วครับ รูปที่สามคุณพระรัญยูชมพูงามครับ รูปที่สี่คุณสุขคำวงใจครับ ขอเรียนเชิญครับ มารูปที่หนึ่งก่อนครับ เดี๋ยววางพร้อมกันครับ ขอยืนก่อนเนอะยืนต่อหน้าพระก่อน พร้อมๆกันเนาะ หันหน้ามาทางพระสงฆ์ครับ ครับ พร้อมหรือยังเห็นองค์นั้นครับ วางขาพร้อมกันเลยเนอะ ครับ หัน วางขวางพระมาวางเลยครับพ่อ ครับ เรียบร้อยนั่งที่เดิมครับ
วะตะสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชฌติเตสังอุปสโมสุโข
นั่งลงนั่งลง ครับ มันไปยังยกถวายพระเจ้ยกถวายบาตรถวายบาตรอย่างเดียวครับ ถวายบาตรอย่างเดียว ถวายบาตรอย่างเดียวครับ ครับเรียบร้อยนั่งที่เดิมครับ ครับต่อไปเปรมจิตสุริวงศ์ครับ ขอพร้อมกันแล้วก็ยกพร้อมกันเนาะครับ ครับเรียบร้อยนั่งที่เดิมครับ
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอากาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานัง
ทักขิณังทัสสะ
ปุเปกตมโนสรังนายรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวัง
ติตัน
ติยันตโยอายัญจะโคตาขินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาเทกราตัง
หิตายาส
ทานโสอุปกรรมปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปูชา
กตา
อุราลาภลัญจะภิกขุนามโนปฏินังโตเมหิปุญญัง อนาปกันติ
ภวตุ
สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา
เวนัสทธา
โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ
ภวันตุเต
สาธุ อิตังเม ญาตีนังโห